ฟาบิโอ กวาตาโร ประเดิมชม Yamaha วี โฟร์ ครั้งแรกหลังจบ test วาเลนเซีย เปกโก บัญญาย่าทำผลงานดีขึ้นใน test วาเลนเซีย ยอมรับ feeling รถดีขึ้นมาก Pramac เผยเซอร์ไพรส์ใหญ่สุดจากการประเดิม MotoGP ของโทปาร์ค รัสกาตเลโอกู กลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับผมกับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่กันอย่างเป็นประจำ ก่อนไปรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับ อยู่กับผม 94 Gaming หากเพื่อนๆกำลังเบื่อโฆษณากวนใจ ผมขอแนะนำนี่เลยครับผมบริการ YouTube Premium จาก Doggypm ที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น หรือจะดูกันแบบยาวๆแบบรายเดือน ก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้า บาท และพิเศษสุดๆครับสำหรับใครที่อยากดูแบบยาวๆ สอง ปี ก็แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่อยากจะบอกว่าโปรนี้จำกัดเพียงวันละ สิบ คนเท่านั้นนะครับ สนใจก็ติดต่อไปได้เลยครับที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก 94 Gaming เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษทันที ซื้อเหอะซื้อครับผมเขาจะได้จ้างผมต่อ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับผม กวาตาราโรประเดิมชม Yamaha วี โฟร์ ครั้งแรก แต่ยังไม่กล้าคาดหวังหลังจบ test วาเลนเซีย ฟาบิโอ กวาตาโรครับผมออกมาเผยว่าเขาชื่นชอบสไตล์การขี่ของรถ Yamaha MotoGP เครื่องยนต์ วี โฟร์ รุ่นใหม่ครับ แต่ย้ำว่ายังเร็วเกินไปนะครับผมที่จะรู้สึกมีความหวังกับทิศทางของโปรเจกต์หลังจบการทดสอบอย่างเป็นทางการที่บาเลนเซียเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ครับผม Yamaha เพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการครับว่าได้ยุติการใช้เครื่องยนต์ Inline โฟร์ ที่อยู่คู่ทีมมานาน และจะหันมาใช้เครื่องยนต์แบบ วี โฟร์ แบบเต็มตัว ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ทีมโรงงานญี่ปุ่นพัฒนามาตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา การทดสอบที่บาเลเซียครับผมเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญครับที่นักบิดทีมโรงงานจะได้ลองสัมผัสรถ วี โฟร์ โดยกวาตาโร่ครับผมทำเวลาได้ หนึ่งนาที ยี่สิบเก้าจุดเก้าสองเจ็ด วินาที รั้งอันดับที่ ห้า ของวัน ทว่าประเด็นสำคัญก็คือความรู้สึกของเขาต่อรถใหม่ครับ หลังจากที่เคยออกปากว่าไม่ประทับใจเท่าไหร่ตอน test ครั้งแรกที่มิซาโน่ในเดือนกันยายน แม้ครั้งนี้ครับผมเจ้าตัวจะยังให้ feedback ด้วยความระมัดระวังครับ แต่ก็เริ่มมีคำชมเล็กน้อยปรากฏออกมากวาตาราโร่ครับผมกล่าวว่าการทดสอบในวันอังคารนั้นสั้นมากครับ แล้วก็ทีมต้องใช้เวลาจำนวนมากในการปรับตั้งรถ เนื่องจากรถ วี โฟร์ ยังขาดจุดแข็งที่สุดของ Yamaha เดิมนั่นก็คือ feeling ทางด้านหน้า โดยกวาตาโร่ครับผมบอกว่า มันยังเร็วเกินไปครับ ที่จะบอกว่าผมมีความสุขหรือไม่ เราวิ่งไม่ได้เยอะเลยครับสำหรับผม เราเสียเวลาไปกับการเปลี่ยน setting หลายอย่าง เพราะเรายังขาด feeling ด้านหน้าที่เป็นจุดเด่นที่สุดของเรา นั่นทำให้เราต้องใช้เวลาอยู่ใน pit นานมากครับ โดยทั้งนี้ครับผมกวาตาโร่ครับผมเผยว่า Yamaha ได้ปรับหลายอย่างบนรถ วี โฟร์ และยังมีอีกหนึ่งวันสำคัญรออยู่ โดยทีมจะอยู่ทำการทดสอบแบบปิดในวันพุธ ซึ่งกวาตาโร่ครับผมกล่าวว่า โชคดีครับผมที่พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันครับ หวังว่าฝนจะไม่ตกนะครับผม เพราะมันจะเป็นวันที่สำคัญมาก วันนี้เป็นวันที่สั้นจริงๆครับ เราไม่มีเวลามากพอ ทุกอย่างมันเร่งรีบ เราแค่พยายามทำให้รถมันใช้งานได้ก็เท่านั้นเองครับ พรุ่งนี้แหละครับผมถึงจะเป็นวันสำคัญจริงๆครับ โดยเฉพาะการหาทิศทางของเซสซี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเครื่องยนต์ รวมถึงแอโรไดนามิกด้วย วันนี้มันคือการกลับไปทำความคุ้นเคยกับตัวรถครับ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจให้มากขึ้น เพราะสไตล์การขี่มันแตกต่างออกไปจากเครื่อง Inline โฟร์ มากเลย แม้จะยังไม่มั่นใจในศักยภาพโดยรวมของโปรเจกต์ครับ แต่กวาตาโร่ยอมรับว่าเขาชอบ feeling การขี่ของเครื่องยนต์ วี โฟร์ มาก ด้านเวลาในสนามครับผม วี โฟร์ สามารถทำได้เร็วกว่า Inline โฟร์ เล็กน้อย โดยเจ้าตัวทำเวลาอยู่ที่ หนึ่งนาที ยี่สิบเก้าจุดเก้าสองเจ็ด วินาที เร็วกว่ารอบที่เร็วที่สุดที่ทำบนรถเครื่องยนต์เดิมครับ ที่ หนึ่งนาที สามสิบจุดศูนย์สองศูนย์ วินาที แต่กวาตาโร่ก็ยืนยันครับว่ายังไม่สามารถใช้ตัวเลขนี้มาสรุปอะไรได้ ซึ่งกวาตาโร่ครับผมบอกว่า ไม่ครับผม ผมจะยังไม่คาดหวังอะไรทั้งนั้นครับในตอนนี้ตอนเช้าครับผมวิ่งด้วยรถเดิมแค่สองรอบครับ ใส่ยางมีเดียม น้ำมันก็เยอะ ส่วนตอนบ่ายครับผมผมใส่เป็นยางหน้าหลัง soft ครับ เพื่อหา limit ของรถคันใหม่ และมันก็เร็วกว่าไม่ถึงหนึ่งในสิบครับ ดังนั้นมันยังเร็วเกินไปครับ เราต้องทำงานหนักแล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีที่สุดกับวิศวกร เพื่อหาสิ่งที่พวกเขาสามารถพัฒนาต่อไปได้ โดยกวาตาโร่ครับผมทิ้งท้ายไว้ว่าวันพุธครับจะเป็นวันที่สำคัญที่สุดครับสำหรับการทดสอบครั้งนี้ในการกำหนดทิศทางพัฒนาของ Yamaha วี โฟร์ สู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ซึ่งวันพุธที่เสี่ยแฟบแกพูดนี้น่าจะเป็นการทดสอบแบบ private นะครับผม เพราะว่า Valencia Official Test จะมีการ test เพียงแค่วันอังคารวันเดียวเท่านั้น หรือหากเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรครับผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ข่าวต่อมาครับ บัญญาย่าทำผลงานดีขึ้นใน test วาเลนเซีย ยอมรับ feeling รถดีขึ้นมาก หลังจากผ่านฤดูกาล MotoGP สองพันยี่สิบห้า ที่น่าผิดหวังอย่างหนักครับ ฟรานเชสโก บัญญาย่าปิดท้ายปีด้วยสัญญาณเชิงบวกในการทดสอบที่บาเลนเซีย เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นักบิดอิตาลีรายนี้ครับผมเป็นหนึ่งในนักแข่ง ducati หลายคนครับ เช่นฟาบิโอ ดิเจนันโตนิโอ แล้วก็อเล็กมาเกสครับ ที่ได้ลองใช้ fairing รุ่นใหม่ ซึ่งพัฒนาต่อยอดจาก fairing ที่มาร์คมาเกซใช้ตลอดเกือบทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แต่เพิ่มส่วนของกูลลี่ครับ บริเวณ fairing ด้านข้างแบบที่พบในรถอาพิเลีย เค ที เอ็ม แล้วก็ยามาฮ่าแม้ช่วงท้ายของวันครับผมบัญญาย่าจะมีจังหวะล้มหนึ่งครั้งครับ แต่เจ้าตัวยืนยันครับว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยครับผม และก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ซึ่งบัญญาย่าครับผมบอกว่า ตอนนั้นผมกำลังกดเวลาครับ มันเป็นโอกาสของผมในการทำ time attack แต่ผมกดแรงไปหน่อยครับในช่วงโค้งที่สองเลยบานออกไปครับ ซึ่งโดยรวมแล้วครับวันทดสอบถือว่าเป็นไปในทางทิศทางที่ดีครับบัญญาย่าสามารถหา feeling ด้านหน้าของตัวรถ จี พี ยี่สิบหก ได้ดีขึ้น แล้วก็ fairing รุ่นใหม่ครับผมก็มอบความประทับใจแรกที่ดี แม้ต้องรอประเมินเพิ่มเติมในอนาคต ซึ่งบัญญาย่าครับผมบอกว่า พูดตรงๆครับผม happy นะครับผมเพราะหลายอย่างมันเป็นไปได้สวย ผมเริ่มวันด้วยรถสเปคปี สองพันยี่สิบหก รุ่นต้นแบบครับ และมันก็ทำงานได้ดีมาก เราทำงานตลอดทั้งวัน feel ตอนเบรกและก็ตอนเข้าโค้งดีขึ้นเยอะเลยล่ะครับ ตอนนี้เราต้องเช็คแล้วก็วิเคราะห์ทุกอย่างครับ เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ และก็พยายามรักษา feeling แบบนี้ให้ได้อย่างต่อเนื่อง ผมพอใจมากครับผมกับสิ่งที่เราลองทั้งหมด แล้วก็ชอบ fairing ใหม่ด้วยครับผมมันดูดีมากครับ แต่ต้องวิ่งมากกว่านี้ครับ เพราะสนามนี้ครับมันไม่เหมาะสำหรับการทดสอบ aero เท่าไหร่ เราจะลองอีกครั้งในอนาคตนะครับผม ซึ่งบัญญาย่าครับผมเปิดเผยเพิ่มเติมครับว่านอกจาก fairing แล้วทีมยังได้ลองอัปเกรดหลายอย่างครับที่ไม่สามารถมองเห็นจากภายนอกได้อีกด้วย โดยบัญญาย่าครับผมพูดถึงเรื่องนี้ครับว่า เราได้ลองอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างในครับเป็นของใหม่ทั้งหมดการทดสอบแบบนี้ครับผมมันตัดสินใจยากมากครับเราเลยลองของใหม่หลายอย่างแต่ไม่ได้ยกเครื่องทุกอย่างแบบสุดโต่งกับรถคันใหม่นะครับผม ก็เป็นคำพูดจากฟรานเชสโกบัญญาย่าครับที่ได้พูดถึงการทดสอบรถ จี พี ยี่สิบหก ที่จะใช้แข่งในปีหน้าไอเราก็หวังแหละครับผมว่าให้แกกลับมายืนแถวหน้าได้สักทีหนึ่งหลังจากที่ปีที่แล้วครับต้องเจอปัญหามากมายก่ายกองกันเลยทีเดียว ข่าวต่อมาครับ Pramac เผยเซอร์ไพรส์ใหญ่สุดจากการประเดิม MotoGP ของโทปาร์ค รัสกัตลิโอกู จีโน่บอซอยครับผมบอสใหญ่ของทีม Pramac ครับออกมายอมรับครับว่าโทปาร์ค รัสกัตเลโอกูครับทำให้ทุกคนประหลาดใจกับการปรับตัวเข้ากับยางหน้ามิชลินได้อย่างรวดเร็วในการเดบิวต์ MotoGP อย่างเป็นทางการที่สนามบาเลนเซีย แชมป์โลก World Superbike สามสมัยครับผมลงทดสอบ MotoGP ต่อหน้าสาธารณะเป็นครั้งแรกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในการทดสอบหลังปิดฤดูกาลร่วมกับทีม Pramac ยามาฮ่า รัสกัตเลโอกูครับผมลงสนามทั้งหมด ห้าสิบสาม รอบบน Yamaha วี โฟร์ รุ่นใหม่ล่าสุดทำเวลาอยู่ที่อันดับที่ สิบแปด ครับจากนักแข่งทั้งหมด ยี่สิบสอง คน ซึ่งช้ากว่าจ่าฝูงเพียงแค่ หนึ่งจุดสองเก้าสี่ วินาทีเท่านั้นครับขณะที่โทปรักเองครับผมยังทำเวลาเหนือแจ็คมิลเลอร์แล้วก็อเล็กรินครับสองเพื่อนร่วมทีมที่มีประสบการณ์ใน MotoGP มากกว่า ซึ่งก่อนการทดสอบครับผมหลายฝ่ายคาดว่าโทปรักครับจะพบกับความยากลำบากในการเปลี่ยนสไตล์การเบรกแบบดุดันบนยางพิลาลี่ที่ใช้ใน World Superbike มาเป็นยางมิชลินของ MotoGP ซึ่งต้องใช้ความละเอียดและก็ความรู้สึกด้านหน้าที่ต่างกันมากแต่ผลงานของเขาครับผมกลับสร้างความประทับใจให้กับทีม Pramac ครับโดยเฉพาะกับการปรับตัวในจุดเบรกซึ่งจีโน่บอซอยครับผมกล่าวว่า ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับโทปรัคครับผม ผมบอกเลยว่าประหลาดใจมากครับ แล้วก็ประทับใจกับมุมมองและก็สไตล์การขับของเขามาก ทุกคนรู้ครับว่าเขาเก่งในเรื่องจุดเบรกมากแค่ไหน แต่วันนี้ครับเขาแสดงให้เห็นแล้วว่า เขาสามารถเปลี่ยนสไตล์การขี่ได้ภายในเวลาอันสั้น เราให้คำแนะนำกับเขาบางอย่างครับ และเขาก็เรียนรู้ได้เร็วมากจริงๆ เขาเหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมานานครับ คุยง่ายแลกเปลี่ยนมุมมองได้แบบสบายมาก แต่เราก็เตือนเขาหลายครั้งนะครับว่าอย่าเพิ่งเบรกแรงเกินไปนะ ลองพยายามทำความเข้าใจกับยางหน้าก่อน เพราะว่าความแตกต่างของยางมันเยอะมาก แต่นั่นแหละครับผม เขาสามารถเข้าใจได้ตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็ปรับตัวได้ไวมากครับ เขาไม่พยายามฝืนกดเวลามากเกินไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากครับผม เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เห็นความเร็วจริงของเขานะครับ แต่เราเห็นตัวตนจริง ๆ วิธีการทำงาน แล้วก็บุคลิกภาพการเป็นนักแข่งของเขา เขาเหมาะสมกับสไตล์ MotoGP อยู่แล้ว โดยโทปาครับผมจะลงวิ่งต่อในวันพุธในการทดสอบแบบปิดที่บาเลนเซียครับ โดย Pramac จะมีแผนช่วยให้เขาปรับตัวเข้ากับยางหน้ามิชลินได้มากขึ้น ซึ่งบอซอยครับผมกล่าวว่า แผนสำหรับวันพรุ่งนี้ครับผมก็คือการเริ่มต้นด้วย setting ที่ต่างออกไปเล็กน้อย เพื่อช่วยเขาในบางจุดที่ยังมีปัญหากับ feeling ด้านหน้า นอกจากนี้ครับผมโทปรัคยังบ่นเรื่องการยึดเกาะด้านหลังบ้างครับ แต่บอซอยก็มองว่าเป็นเรื่องของวิธีการใช้ยางหลังร่วมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งต้องใช้เวลาเรียนรู้นะครับผม แต่อย่างไรก็ตามครับรัสกัตเลโอกูครับก็ยังไม่สามารถพูดถึงประสบการณ์ของเขากับทีมยามาฮ่าได้ จนกว่าจะถึงต้นปีหน้านะครับ เพราะว่ายังอยู่ภายใต้สัญญากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ครับที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่กันอย่างเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยสี่เกมมิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ